แต่พอกลับมาใช้ตอนอายุ 40 อะเห็นผลชัดเจนแล้ว เพราะว่าตอนนี้หน้าเราเริ่มแห้งนะคะริ้วรอยเริ่มแบบชัดเจนนะคะ ความหย่อนคล้อยเริ่มมา พอกลับมาใช้รอบนี้เฮ้ยมันแบบมันว้าวมันว้าวขึ้นเยอะมาก สวัสดีค่ะ พี่แนนสะใภ้อิตาลีนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงสกินแคร์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ เชื่อว่าลาแมนะคะก็ต้องเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผู้หญิงหลาย ๆ คนอยากลองสักครั้งในชีวิตเนาะว่าเฮ้ยมันแพงขนาดนี้มันดีจริงหรือเปล่านะคะ วันนี้พี่แนนจะมาพูดถึงตัว La Mer นะคะ จะบอกว่าตอนแรกอะพี่แนนเคยใช้ตอนที่อายุประมาณ 30 กว่าเนาะเป็นตัว moisturizer cream ที่เป็น creme de la mer นะคะ เป็นตัวแบบ original ของเขาเลยอะพอหมดปุ๊บอะ เราก็ไม่ใช้ต่อ เพราะเรารู้สึกว่าด้วยความที่มันแพงอะเราคาดหวังกับมันมากกว่านี้ เรารู้สึกว่าแบบหน้ามันจะแบบดีกว่านี้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยเปลี่ยนใจไปใช้ตัวอื่นที่มันราคาแบบย่อมลงมาหน่อยเนาะแต่พอกลับมาใช้ตอนอายุ 40 อะเห็นผลชัดเจนแล้ว เพราะว่าตอนนี้หน้าเราเริ่มแห้งจากเมื่อก่อนที่แบบตอนสาวๆนี่คือแบบกระดาษซับมันนี่แบบแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดตอนนี้คือแบบแผ่นหนึ่งอะใช้วันหนึ่งอะคือแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะคะ กระดาษซับมันเพราะว่าหน้ามันไม่ได้มันเหมือนเดิมแล้วนะคะ ความชุ่มชื้นของหน้ามันน้อยลง แล้วก็พอเราอยู่ต่างประเทศด้วยเนี่ย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอะไรเงี้ย ผิวก็จะเริ่มแห้งนะคะ ริ้วรอยเริ่มแบบชัดเจนนะคะ ความหย่อนคล้อยเริ่มมา พอกลับมาใช้รอบเนี้ยเฮ้ยมันแบบมันว้าวมันว้าวขึ้นเยอะมาก La Mer เนี่ยนะคะเขาเป็นแบบผลิตภัณฑ์ที่แบบมีมาตั้งนานแล้วนะคะ มันเกิดจากเหมือนนักวิทยาศาสตร์อะค่ะเขาทดลองในห้องทดลองแล้วแบบมันเหมือนเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยแล้วทำให้ผิวเขามัน burn อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบคิดค้นวิธีแบบที่จะรักษาตัวเองแบบจนเขาได้มาหาส่วนผสมนะคะ อันนี้มันมาจากสาหร่ายใต้ทะเลเขาก็มาหมักบ่มนะคะ จนได้แบบ Miracle Broth เนี่ยนะคะ ที่จะมีอยู่ในทุกตัวของ La Mer ค่ะ ตัวนี้พอเขาเริ่มใช้แล้วแบบว่ามันเห็นผล และอันนี้ค่ะก็เลยเป็นที่มาของ creme de la mer นะคะ ตัวครีมเนี่ยค่ะ มันจะมีทั้งหมดหลายอย่างนะ แต่ว่าวันนี้พี่แนนจะพูดในตัวที่พี่แนนใช้นะ พี่แนนใช้ก็คือตัว soft cream นะคะ แล้วก็ตัวหนึ่งคือเป็น creme de la mer ที่มีความเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ตัว creme de la mer เนี่ยหลังจากที่มาใช้ตอนอายุ 40 กว่าเนี่ยเรารู้เลยว่าแบบมันหน้ามันชุ่มชื้นขึ้นนะมันดีมากตรงที่ว่าเวลาที่เราใช้ก่อนนอนนะตื่นมาแล้วเรารู้สึกเลยว่าหน้าเรามีความชุ่มชื้นขึ้นริ้วรอยมันแบบดีขึ้นมันลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาใช้อะก็ใช้แค่นิดเดียวไม่ได้ใช้เยอะเลยนะคะ ราคามันสูงจริงแต่ว่ามันใช้นิดเดียวนะ แล้วตัวที่แบบเป็น creme de la mer ที่มันมีความเข้มข้นเนี่ยเวลาใช้อะค่ะเขาก็ให้มาแบบ warm ก่อนทานิดนึงนะคะ เวลาเรา warm แล้วอะค่ะ จากการที่มันเป็นครีมแบบเข้มข้นมากๆ พอ warm ไปเรื่อยๆ ผ่านความร้อนที่นิ้วมือปลายนิ้วของเราแล้วอะค่ะ มันก็จะเริ่มแบบปล่อยตัว Miracle Broth นะคะ มันจะเป็นแบบว่าน้ำๆใสๆ จะไม่มีความหนืดแล้ว แล้วหลังจากนั้นนะคะ พอเรามาแตะๆที่หน้านะคะ มันก็จะทำให้ซึมได้ดี แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่แบบ love มากเลย นั่นก็คือตัว Concentrate ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่ปรับปรุงสูตรใหม่นะคะ มันเป็นเนื้อแบบกำมะหยี่กำมะหยี่เหมือนซิลิโคนแบบบอกไม่ถูกทาแล้วมันปกคลุมรูขุมขนทำให้แบบหน้านวลเนียนไปเลยนะคะ นอกจากใช้ในการแบบถ้าเรา burn หรือว่าไปยิงเลเซอร์ก็สามารถใช้ใน routine ประจำวันเราได้เลยนะ ตอนนี้พี่แนนใช้แทนการทาเซรั่มไปเลยอะค่ะ หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จใช่ไหมคะ พี่แนนก็จะใช้ตัวน้ำตบของเขานะคะ พอน้ำตบซึมเสร็จปุ๊บอะพี่แนนก็จะใช้ตัว concentrate นะคะ ก็คือเป็นตัวที่มีตัว Miracle Board เนี่ยเข้มข้นที่สุดนะคะ ตัวนี้แบบทาแล้วจะรู้เลยกลิ่นมันจะแบบทะเลทะเลแบบหอมละมุนกลิ่นแบบแพงมาก luxury สุดๆนะคะ ถ้าลองใช้แล้วจะชอบมากๆ ทุกตัวเนี่ยพี่แนนอะลองจากตัวที่แบบเป็นเล็กๆ โดยเฉพาะตัว creme de la mer เนี่ยก่อนที่จะมาซื้อไซส์ใหญ่เนี่ยรู้สึกว่าแบบยังจำประสบการณ์ตอนที่เรา 30 กว่าได้ว่าแบบตอนนั้นเราซื้อเราแบบเฮ้ยมันแบบทำไมเหนอะจังเลยลองซื้อกระปุกเล็กๆมาลอง แล้วพอลองใช้แล้วแบบเฮ้ยมัน work อะตอนนี้คือแบบชอบสูตรนี้มากที่สุดค่ะ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ มันจะมีความข้นเหนียวนิดนึงในเวลาที่มันอยู่ในกระปุกอะแต่พอมันมาอยู่ที่ปลายนิ้วแล้วเราแบบว่า warm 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 มันนะคะ มันจะกลายเป็นเหมือนน้ำน้ำนิดนึงอะค่ะ แล้วพอเรามาแบบมา tap tap ที่หน้าเราเนี่ยค่ะ มันก็จะแบบซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์เลยว่าหน้ามีความชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็แบบริ้วรอยลดลง ตัวครีมเขานะคะจะมีแบบความเข้มข้นเห็นไหมคะ แบบข้นมากๆ ถ้าดูที่เนื้อครีมนะคะ เขาจะแบบข้นหนืดมากๆ แต่พอแบบเราเอามา warm ที่มือแล้วอะค่ะ มันจะมีความแบบเป็นน้ำๆออกมาเองค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะทานะคะ เราจะไม่ใช้วิธีแบบว่าตักขึ้นมาแล้วแบบมาป้ายที่หน้าเหมือนครีมทั่วไปนะ แบบนั้นไม่ได้นะคะ มันจะไม่เป็นการปลดปล่อยตัว Miracle Board นะคะ เราจะต้องมา warm ที่มือก่อนนะคะ warm ให้เขาเป็นน้ำๆ และหลังจากนั้นเราถึงจะมา tap tap ที่หน้าแล้วก็ที่คอนะคะ แล้วนี่นะคะก็เป็นความประทับใจของพี่แนนสำหรับลาแมนะคะ ที่กลับมาใช้ตอน 40 กว่าแล้วรู้สึกว่าแบบมันดีอ่ะมันดีจริงๆ ถ้าใครที่แบบว่าอยากลองสามารถซื้อได้นะ พี่แนนก็แนะนำตัว creme de la mer เลยค่ะ ถ้า warm ดีๆแล้วค่ะ จะรู้เลยว่าแบบมันเป็นสูตรที่เข้มข้นแล้วก็แบบบำรุงผิวเราได้อย่างล้ำลึกจริงๆค่ะ จากตรงแก้มที่มันแห้งหรือว่ามันมีแบบว่าริ้วรอยเป็นแบบเส้นเล็กๆมันดีขึ้นจริงๆค่ะ แล้วก็ผิวละเอียดขึ้น และอย่างตัว concentrate เนี่ยนอกจากที่เราจะใช้แบบเป็น routine ประจำวันแล้วอะค่ะพี่แนนก็ใช้แบบตากแดดมาเยอะๆ หรือว่าไปเลเซอร์หน้ามา หรือว่าบางครั้งแบบมีอะไรบาดแบบตามร่างกายตามผิวอะไรเงี้ยค่ะ ใช้ตัวเนี้ยมันก็ช่วยสมานแผลได้ดีมากๆ เป็นตัวที่แบบต้านการอักเสบ กลิ่นมันดีมากๆ ถ้าใครแบบว่าได้ลองนะคะ ก็เชื่อว่าจะต้องชอบทุกคนแน่ๆเลยค่ะก็หวังว่าข้อมูลในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับสาวๆ 40 ขึ้นไปนะคะ ที่กำลังมองหาครีมที่แบบเฮ้ยมันใช้แล้วมันได้ผลนะคะ ลาแมก็เป็นอีกตัวหนึ่งอะค่ะพี่แนนใช้แล้วแบบประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันตอบโจทย์มันเห็นผลลัพธ์ชัดเจนจริงๆอะค่ะตัวครีมลาแมที่แบบเป็นตัวเข้มข้นของเขาเนี่ยค่ะมันใช้ได้นานมากๆนะคะ แบบตัวหนึ่งนี่แบบหลายเดือนหรือบางครั้งถ้าเป็นกระปุกใหญ่อาจจะเป็นปีเลยค่ะ วันนี้ก็มา confirm อีกเสียงหนึ่งนะคะว่าลาแมร์เนี่ยใช้แล้วก็คือเห็นผลลัพธ์อะค่ะ ก็ลองไปหาใช้กันดูนะคะ อาจจะลองจาก tester เล็กๆก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าใช้แล้วมันชอบใช้แล้วประทับใจ มันก็จะค่อยๆขยายเหมือนของพี่แนนนี่แหละ ตอนแรกก็แบบใช้กระปุกเล็กๆก่อนนะคะ ทดลองแล้วก็ขยายเป็น 15 ขยายเป็น 30 ขยายเป็น 50 นะคะ เพราะว่าถ้าเราซื้อไซส์ใหญ่อะค่ะ มันจะคุ้มกว่าถ้าเราใช้เนาะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรายังไม่แน่ใจว่าเราจะใช้แล้วเราชอบหรือเปล่า เราก็เริ่มจากไซส์เล็กๆก่อนนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามช่องพี่แนนสะใภ้อิตาลีไว้ด้วยนะคะคราวหน้านะคะพี่แนนจะมารีวิวหรือว่าจะมาแนะนำครีมหรือว่าอาหารเสริมอะไรที่พี่แนนใช้แล้วได้ผลกับตัวเองนะคะ มาบอกเพื่อนๆอีกค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ